สรุปที่ตรงนี้ใช่ไหมลูกที่ลูกอยากจะจัดงานแต่งงานอ่ะ
ใช่แล้วค่ะพ่อ
ผมก็ว่าดีเหมือนกันนะครับบรรยากาศเหมาะกับการแต่งงานมากเลยครับคุณหนู
นี่ไอเอฉันว่าแกเงียบๆบ้างได้ไหมฉันกับลูกจะคุยกันเนี่ย
อ้าวก็ผมก็อยากออกแสดงความคิดเห็นบ้างนะครับนายท่าน
<laughs> เอาน่าอย่าทะเลาะกันเลย
อืมโอเคโอเคจัดตรงนี้ก็ตรงนี้แล้วนี่ว่าแต่เจ้าแม็กแกเตรียมใจแล้วใช่ไหม
เตรียมใจเรื่องอะไรเหรอครับคุณแอนดรู
อ้าวก็เรื่องที่แกจะต้องมาฝึกฝนแล้วก็รอรับธุรกิจต่อจากฉันไง
หมายถึงว่า อนาคตผมต้องมาเป็นหัวหน้ากลุ่มนี้แก๊งมาเฟียอะไรแบบนี้เหรอครับ
อ้าวมันก็ต้องใช้อยู่แล้วนะก็แกเป็นสามีของลูกสาวฉันถ้าฉันไม่ยกทั้งหมดให้แกแล้วจะยกให้ใครกันเล่า
แต่ว่าจริงๆแล้วผมไม่ได้อยากจะเป็นใหญ่เป็นโตหรือว่าเป็นหัวหน้ามาเฟียอะไรแบบนี้นะครับคุณแอนดรู
นี่แกรู้ไหมทำไมฉันน่ะถึงไม่เลิกการเป็นมาเฟีย
คงจะอยากมี คนเคารพเยอะๆมั้งครับ
ไม่ใช่เพราะว่าฉันมีคนที่ฉันต้องปกป้องไงเล่า
เออเออ
ทั้งคนในแถวนี้ทั้งลูกน้องของฉัน แกรู้ไหมการเป็นหัวหน้าคนเนี่ยมันต้องเป็นยังไง
ก็ น่าจะต้องเป็นคนที่เก่งที่สุดใช่ไหมครับ
ไม่ใช่สักหน่อยแต่การที่จะเป็นหัวหน้าคนได้ แกต้องเป็นคนที่เสียสละที่สุดแล้วแกก็ต้องพร้อมที่จะยอมรับผิดชอบในสิ่งที่ลูกน้องของแกทำและแกก็ต้องแก้ไขมันให้ดีที่สุดแก จงจำเรื่องนี้ไว้ด้วยเข้าใจไหม
ได้ครับคุณแอนดรู
คุยกันเสร็จหรือยังคะ ถ้าเสร็จแล้วอ่ะเราไปหาอะไรมาย่างกินกันตรงนี้ไหม
งั้นเดี๋ยวผมไปเอาของย่างมาให้แล้วกันนะครับรอแป๊บนะครับ
อืม
ขอโทษนะครับคุณลุงพอดีผมขอทางขึ้นไปบนรถหน่อยได้ไหมครับผมน่าจะลืมของไว้บนเบาะครับ
เออ ลูก
อะไรนะครับคุณลุง
ว่าไงลูกพ่อเองนะ
อะไรกันครับเนี่ยทำไมลุงถึงได้พูดอะไรแปลกๆกับผมล่ะครับ
นายน้อยครับผมกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่แล้วอ่ะผมคิดถึงนายน้อยตลอดเลยนะครับผมแอบดูนายน้อยมาตั้งนานอยากจะเข้ามาคุยกับนายน้อยตั้งนานแล้วครับแต่ว่าทำไม่ได้อะฮะ
เดี๋ยวก่อนนะครับนี่มันเรื่องอะไรกันครับเนี่ยช่วยอธิบายให้ผมเข้าใจก่อนได้ไหม
คือว่าฉันเป็นพ่อจริงๆของแก
ฮะพูดเรื่องอะไรกันเนี่ยอยู่ดีมาพูดแบบนี้ผมไม่เชื่อหรอกนะครับ แกคงจะมีแผลรอยช้ำอยู่ที่กลางหลังใช่ไหมล่ะ ทำไมถึงได้รู้เรื่องแผลรอยช้ำของผมกัน
ขอโทษนะครับนายน้อยแผนนั้นผมเป็นคนทำเองอะวันนั้น วันที่คุณแม่ของนายน้อยเขาให้ผมพานายน้อยไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยผมรีบเกินผมเลยทำนายน้อยหลุดมือจนทำให้หลังนายน้อยเป็นแผลเพราะผมต้องรีบพานายน้อยไปอยู่ที่บ้านเด็กกำพร้าก่อนแล้วผมจะได้รีบกลับมาช่วยคุณผู้หญิงแต่สุดท้ายก็ไม่ทันแล้วผมก็เลยต้องพานายใหญ่หนีไปก่อนผมขอโทษนะครับนายน้อยที่วันนั้นผมไม่อยู่สู้จนทำให้นายหญิงต้อง
หมายถึงแม่ฉันงั้นเหรอ ใช่ ที่ครอบครัวของเราต้องเป็นแบบนี้ก็เพราะไอ้หมอนั่นมันส่งลูกน้องมาจะฆ่าพ่อและมันก็จะฆ่าแม่กับแกด้วยแต่แม่ของแกเสียสละตัวเองเพื่อให้เจ้ากล้าพาแกหนีพอให้คนตามช่วยเหลือแกมาตลอดตั้งแต่เด็กเพื่อรอเวลารอวันนี้รอวันที่แกพร้อมที่ช่วยพ่อแก้แค้น
ฮะนายท่านขอครับเกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ
อะไรของแก โวยวายอะไรของแกอีกนะเอ๊ะ
เรื่องใหญ่จริงๆแล้วครับ
ซีเรียสขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยฉันไม่ชอบเรื่องซีเรียสนะนุ้ยแกไม่ต้องบอกฉันได้ไหม
จริงๆผมก็ไม่อยากบอกหรอกครับนายท่าน แต่ว่าท่านนี่ท่านมารู้ทีหลังแล้วอาจจะโกรธผมได้ถ้าเกิดผมไม่ได้บอกเรื่องนี้กับนายท่าน
นานหลายปีแล้วเนี่ยที่แกจะมีเรื่องซีเรียสขนาดนี้มาบอกฉัน สงสัยเป็นเรื่องสำคัญมากใช่ไหม
ครับนายท่าน คือเราได้ข่าวมาใหม่นะครับนายท่าน
ข่าวเรื่องอะไร
คนของเราที่คอย ติดตามดูแฟนของคุณหนู ติดตามดูคุณแม็กอะครับ
อืมว่าต่อมา
คือ เราเพิ่งได้ข่าวมาว่าจริงๆแล้วพ่อของคุณแม็กยังมีชีวิตอยู่ครับ
อ๋อ งั้นเหรอก็ดีสิแล้วไอ้พ่อเจ้าแม็กนั่นมันเป็นใครกันล่ะ
คือว่า พ่อของคุณแม็กคือ
อ้าวรีบพูดมาสิลีลาอยู่ได้
คุณแม็กเป็น ลูกของคุณอดัมครับ
อาดัม
ใช่ครับ คุณแม็กเป็นลูกของคุณอดัมและคุณโซเนียเจ้าพ่อมาเฟียเมื่อ30 กว่าปีที่แล้วนะครับ
เออ โลกมันจะกลมไปไหมเนี่ย ทำไมเจ้าแม็ก ถึงได้ไปเป็นลูกของไอ้หมอนั่นกัน
นั่นสิครับนายท่าน ว่าแต่แล้วถ้ามันเกิดแบบนี้ คุณแม็ก กับคุณหนูจะยังแต่งงานกันได้เหรอครับ
เฮ้ย ทำไมมันต้องเกิดเรื่องบ้าๆอะไรแบบนี้ด้วยวะเนี่ย
นายท่านครับผมสังหรณ์ใจว่าบางทีอาจจะเกิดเรื่องไม่ดีกับคุณซูซี่ก็ได้นะครับ
เออเออ
แม็กทำอะไรอยู่อ่ะไม่รีบไปอ่ะยืนคุยกับใครอยู่เหรอ
เออ ซูซี่
หึเป็นอะไรหรือเปล่า
เออ
ซูซี่
นี่เป็นไรอ่ะรีบกลับไปหาพ่อฉันกันพ่อฉันอ่ะรอกินข้าวอยู่นะ
ไม่ ฉันจะไม่มีทาง กลับไปหาพ่อเธออีกแน่
เป็นไรอ่ะแม็กเป็นไรหรือเปล่าอ่ะ
ลองไปถามพ่อดูสิ ว่าพ่อเธอเคยทำอะไรกับครอบครัวฉันไว้บ้าง
หมายความว่ายังไงกันอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะแม็กฉันไม่เข้าใจอ่ะเล่าให้ฉันฟังก่อนได้ไหม
คนที่ยืนอยู่ข้างหลังฉันในตอนเนี้ย คือพ่อของฉัน
ฮะ
และเขา ก็เล่าเรื่องทั้งหมดที่ผ่านมาให้ฉันฟังแล้วว่าเพราะอะไร ฉันถึงได้อยู่ตัวคนเดียวตั้งแต่เด็กทั้งที่เขาให้คนคอยตามดูฉันตลอดเวลาตั้งแต่เล็กจนโตที่อยู่ดีๆก็มีครูมาบอกฉันว่าฉันได้ทุนเรียนทั้งที่ฉันก็เรียนไม่ได้ดีได้มาเข้าเรียนโรงเรียนที่ดีที่สุดในประเทศจนได้เจอกับเธอและก็ยังได้ทุนเงินมาใช้ในทุกๆวันทุกๆอย่างมันมาจากเขาแต่ที่เขามาเปิดเผยตัวกับฉันไม่ได้ก็เป็นเพราะว่าพ่อเธอไง
พ่อฉันเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะฉันไม่เข้าใจ นี่แม็กใจเย็นนะ นายอย่าเพิ่งทำอะไรแบบนี้สิ เราสองคนใกล้จะแต่งงานกันแล้วนะเราสัญญากันไว้แล้วไม่ใช่หรอว่าเราจะแต่งงานกันอ่ะเราพยายามอดทนกันมาเพื่อที่เราจะได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไม่ใช่หรอแม็ก
นี่ ฉันยังทำใจไม่ได้หรอกนะ ถ้าฉันจะต้องแต่งงานกับเธอ แล้วกลับไปเจอหน้าพ่อเธอกลับไปเจอหน้าคนที่ฆ่าแม่ของฉันเพราะอย่างนั้นเธอกลับไปก่อน
แม็ก
ฉันบอกให้เธอกลับไปซะ